โอ้โห ถ้าพวกพี่จะเกิดเยอะกันขนาดนี้นะครับ ผมไม่เล่นก็ได้นะครับ โอ้โห จะเดินไปยังไงครับเนี่ย โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาดูแอดออนที่มีชื่อว่า Scape and Run Parasite นั่นเองนะ หรือว่าแอดออนปรสิตนั่นเองนะครับผมนะ ก็จะเป็นแอดออนปรสิตที่จะรองรับกับ Minecraft บนมือถือล่าสุดเลยนะครับผมนะอ่ะซึ่งเดี๋ยวหน้าตาแอดออนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมผมก็จะทิ้งไว้ตรง description หรือว่าในคำอธิบายเหมือนเดิมนะ ก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับ เป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับผม โอเค แต่ว่ายังไงนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ ผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะ ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเค ซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราทำการโหลดแล้วก็ลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมเลื่อนลงมาตรงที่พวกหมวดหมู่ไข่นะครับ นี่มันก็จะมีไข่พวกปรสิตต่างๆนะครับผมถูกเพิ่มมาประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเตรียมไข่มาเป็นที่เรียบร้อยนะอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอบอกกันเลยนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับแอดออนอันนี้นะ เพราะว่าผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าข้อมูลของแอดออนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมนะ เพราะว่าทางผู้พัฒนาเขาก็ไม่ได้บอกอะไรมาเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็แค่จะเสกให้ดูเฉยๆนะครับผมนะ มาเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวแรกนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะมา อันนี้ก็จะเป็นหมาป่านะครับผมที่ถูกปรสิตยึดร่างนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ต่อมาครับผมมาปึ๊บ เฮ้ยตัวอะไรอะทุกคน อันนี้ ไม่เคยเห็นเลยนะครับ เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย นะครับ ดูดิ นะ ต่อมาครับผมมา ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ แถมลอยได้ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็พวกปรสิตพวกนี้นะครับผมมันก็จะเกิดเองตามธรรมชาติได้ด้วยนะ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าถ้ามันเกิดทีเนี่ยเกิดโคตรเยอะเลยนะแบบเต็มแมปเลยนะสำหรับใครที่กำลังหาแอดออนปรสิตที่สามารถเล่นเอาชีวิตรอดได้เนี่ยผมแนะนำลองเอาอันนี้ไปเล่นดูนะและบอกเลยนะครับว่าชีวิตของคุณผู้ชมเนี่ยจะใช้ยากมากยิ่งขึ้นนะ มาต่อมาครับผมปึ๊บ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะทำไมมันมีแต่ปรสิตแปลกๆที่ผมไม่เคยเห็นอ่ะ นะครับดูดิ เออนะครับผม ต่อมาฮะ ปึ๊บ โอ้โห ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมเคยแบบว่าเออแจกแอดออนปรสิตแล้วนะทำไมผมไม่เคยเห็นตัวพวกนี้นะ <laughs> นะครับผมนะอันนี้มันจะเป็นเวอร์ชันเอ่อ วี สอง นะเวอร์ชันล่าสุดที่มันจะรองรับกับ Minecraft ล่าสุดนั่นเองนะ มาต่อมาครับผมปึ๊บ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น ซอมบี้ปะอันนี้หรือคนอ๋อเป็นคนนะครับผมนะที่แบบว่าโดนเอ่อปรสิตเข้ายึดร่างนั่นเอง นะครับ อ่ะต่อมาครับผมปึ๊บ เนี่ยตัวนี้ผมก็ไม่รู้จักนะครับ อืมเฮ้ยหายตัวได้ด้วย ใช่ไหม อันนี้มันบั๊กหรือมันหายตัวเนี่ย ดูดิ หายตัวได้นะครับทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือเปล่านะ โคตรเฟี้ยวนะครับ ต่อมาครับผม ปึ๊บ อันนี้เป็นตัวปรสิตปะ ใช่ไหม เดี๋ยวนะผมลองเสกใส่ไอ้พวกไอ้นี่นี่นี่หมู ใช่ไหม ถ้ามันกัดแล้วมันจะกลายเป็นปรสิตใช่ไหม เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่ไง เออ เป็นตัวปรสิตนะครับผม ต่อมาครับผม ป่ะ ปึ๊บ อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ อยู่คล้ายๆไอ้ตัวนั่นเลยอ่ะ ชื่ออะไรนะ Silverfish เออ นะครับ นี่ โอเคครับผม ต่อมานะครับ มา ปึ๊บ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ดูดิ มันกัดไอ้พวก monster ในเกมไหม อากัดนะครับผมนะ โอเค ต่อมาครับผม ปึ๊บ โอ้โห ทำไมมันมีแต่ตัวแปลกอ่ะ อันนี้ อันนี้ผมเคยเห็นนะครับ ในเวอร์ชันเก่านะครับ ตัวต่อมาฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนเนื้อเยื่อปะ เหมือนเซลล์อะไรสักอย่าง แล้วทำไมมันกัดกันเองอ่ะ ไม่ถูกกันเหรอ เอ้า ทำไมมันกัดกันเองอะทุกคน เดี๋ยวนะ ผมเสกใส่มา มันจะกัดไหม เหมือนมันจะไม่กัดพวกสิ่งมีชีวิตทั่วไปปะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่มีข้อมูลของตัว แอดออน นะ อันนี้ใครมีข้อมูลเสริมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ดูดิ อ๋อ มันรวมร่างปะ ดูดิ อ๋อ นี่ไง มันเปลี่ยนร่างได้ นี่ไง ใช่ไหม พอแบบมันกินแบบตัวอื่นเข้าไปเนี่ย มันก็จะแบบเปลี่ยนร่าง อ๋อ นี่ไง มันจะเป็นแบบสุ่มขึ้นมาเป็นตัวพวกนี้นะฮะ เฮ้ย เฟี้ยวอ่ะ นะครับ ผมลองเช็คเยอะดู เหมือนมันจะสุ่มขึ้นมานะครับ ว่าแบบมันจะเป็นตัวอะไรนะ ดูดิ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ต่อมาครับผมมา ปึ๊บ อันนี้เป็นยูทิเจอร์นะครับผมที่ อ่า ถูกปรสิตคล้องร่างนั่นเองนะฮะ ต่อมาครับผม อันนี้เป็นแกะนะครับผม นี่ ประมาณนี้เลย ดูที่หลังดิ โห แบบโคตรแบบขยะแขยงอะดูดิ ต่อมาครับผม ปึ๊บ นี่คือตัวอะไรอะ ดูไม่ออกนะ เป็นคนหรือเปล่าอันนี้ นะฮะ ต่อมาครับผมไป ปึ๊บ โห ตัวยังใหญ่นะครับ ไป ต่อไปครับผม ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นหมูนะครับผมที่ถูกปรสิตเข้าร่างนั่นเองนะฮะ โอเคครับผมมา ก็มาต่อกันต่อเลยนะครับผม ไป อันนี้ก็จะเป็นม้านะครับผมที่ถูกปรสิตเข้าร่างนั่นเองนะ อ่า รอบนี้มีม้าด้วยนะครับ ในเวอร์ชันเก่ารู้สึกเหมือนจะไม่มีม้านะ ต่อมาครับ อันนี้เป็นวัวนะครับผม ต่อมาครับผม อุ้ย อันนี้เป็นแมงมุมนะครับ โคตรเท่ เท่จัดนะ ผมไม่ได้มองว่ามันดูน่ากลัวเลยนะ อันนี้เท่นะ เท่ นะครับผม เอ้า ทำไมจู่ๆแบบไอ้นี่อ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นชาวบ้านมันกลายเป็นไอเซลล์เป็นเนื้อนี่เฉยเลยนะครับ ต่อมาฮะ อันนี้ไม่รู้คือตัวอะไรนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลย ต่อมาครับผม ตัวอะไร หมีใช่ไหม หมีขาว หมีโคโลกใช่ไหม เฮ้ย ทำไมเป็นงี้ ดูไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นหมีนะ ถ้าผมไม่อ่านชื่อไข่เมื่อกี้ เนี่ย แบร์นะครับ โอ้โห เปลี่ยนไปมากเลยนะ ต่อมาครับผม อันนี้เป็นหัวแพะนะครับผมนะ นี่ นะครับ ต่อมาฮะ อันนี้ Enderman นะครับ อุ้ย Enderman ก็เท่อยู่นะ แต่มันดูไม่ทันนะทุกคน ดูดิ ดูดิ เท่อยู่นะ ต่อมาครับผม อันนี้ อันนี้เป็นหัวชาวบ้านนะครับ นี่ นะ เอ้ย มันเริ่มมืดแล้วนะครับ แป๊บนึง ปรับ เอ้ย อันนี้มันปรับไอ้นี่นี่ ฝนฟ้าอากาศนะ ปรับเป็นกลางวันก่อน โอเค ต่อมาครับผม อันนี้เป็นหัวม้านะ โอเคครับ มาเดี๋ยวเราก็มาดูที่เหลือกันนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับผมนะ สำหรับไข่พวกปรสิตนะ ต่อมาครับ อันนี้เป็นหัว Enderman นะครับ ดูทันไหมทุกคน ดูดิ ประมาณนี้เลย ต่อมาครับ อันนี้เป็นหัวหมาป่านะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นหัววิลเลเจอร์นะครับ ต่อมาครับผม อันนี้เป็นหัวหมู นี่ ต่อมาครับ อันนี้เป็นหัววัวนะครับ ต่อมาอันนี้เป็นอะไรอะ Summoner คือตัวอะไร อันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้น่าจะมาจากพวกตัวในคอมปะ mod ในคอมนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับผม Liger ใช่ไหม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปรสิตทั้งหมดนะครับผมที่มีอยู่ในแอดออนอันนี้นั่นเองนะครับ อ่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่ผมแบบว่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยพวกมันเกิดเองตามธรรมชาตินะครับ คุณผู้ชมก็ลองดูนะครับ นี่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเองนะ อันนี้ผมไม่ได้เสกเลยนะครับ ดู ดู ดูครับ มันเกิดเองหมดเลย เกิดจนแบบเนี่ยคอมค้างเลยนะครับ เนี่ยผมไม่ได้เสกนะ ผมคงไม่แบบว่ามานั่งบ้าเสกอย่างนี้หรอกนะครับ ดูดิ เกิดโคตรเยอะนะครับผม จะไปเล่นเอาชีวิตรอดยังไงนะ ดูดิ แบบเดินไปตรงไหนก็เจออะนะครับผม โอ้โห อ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับแอดออนอ่ะปรสิตนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะเอาไปเล่นนะครับ ก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้เลยนะ ลิงก์อยู่ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไป หรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่าแอดออนอันนี้นะ ผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมนะ ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย